ขอเพียงแค่ความใจ ภาพขึ้นแล้วเปล่าเช็คก่อน โลตัว allstar ทิ้งทุกตัว มาเร็วมาเร็ว รู้แล้วครับเพราะว่า เอาพูดตรงๆนะ ไอ้พูดกันสำหรับผมก็คือเกมแม่งมีแววจะเจ๊งอะ ผมขออนุญาตสร้าง creative server server เนี่ย เดอร์ เทเดอร์ เจ็ดนะ อโลจอยแบนอโล ไอเซิร์ฟเวอร์ลิง to private server เดี๋ยวผมจอยเข้าไปก่อนไปดูกันครับว่ามันมีอะไรบ้าง ในตัวละครใน All Star ของผมนะ รอสักครู่นะครับ มันค่อนข้างช้าตัวบอก ใครพิมพ์แล้วข้อความมันจะมีขึ้นในจอด้วยนะครับผมอันนี้ทำให้แล้วนะ ลองพิมพ์ดูขึ้นไหมถ้าไม่ขึ้นบอก ขึ้นจอข้อความขึ้นในสติขึ้นตรงจอไหมบอกได้นะถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวแก้ให้ครับ เดี๋ยวจะทำระบบ donate มาแล้วนะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง แค่ผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้นั่งทำเฉยๆเดี๋ยววันนี้อย่านั่งทำระบบ donate ให้ที่ donate ขึ้นจอนะบาทเดียวก็ขึ้นจอได้ เดี๋ยวทำให้ครับเดี๋ยวจะทำให้มีเสียงพากย์ด้วยอาจจะเดี๋ยวจะลองดู อาจจะเอาเสียงจาวิทมาพูดอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะอาจเดี๋ยวลองดูก่อนไม่นั้นก็อาจจะเป็นเสียงซีรี <laughs> เสียงซีรีอีกแล้วเหรอวะ ผมหาเลยนะไอ text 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 box อ่ะ ถ้าพิมพ์ว่า box เดิม ไอเชนอ่านี่ chat box base setting show copy copy แชทขึ้นไหมครับถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยว ขึ้นไหม ถ้าเห็นซีพีน่าเบื่อเกินอ๋อ โอเค เดี๋ยวโลแล้วก็แจกทิ้งอ่ะเพราะว่า ไม่เอาแล้ว allstar เดี๋ยวจะขายถูกกว่าท้องตลาดสักหน่อยแล้วกันนะจะพยายามขายถูกกว่า อันนี้ก็มีเพชรนิดหน่อย โอ้ยมันมีหลายรหัสจากตัวที ดูคลังอาซึนะดิมีใครมีเยอะกว่านี้อีกหรือเปล่า เพราะว่าถามแค่นี้อันนี้โลขายไปแล้วนะ ยังแบบไม่หมดแล้วเนี่ยเทียบ อันนี้จนทัตสึมากิรี remodel แล้วอ่ะดิวดิ จนทัตสึมากิ remodel แล้วอ่ะ มีแคปซูลด้วยแคปซูล เนี่ยกล่องเกรก็มีครับอันนี้เป็นกล่องคริสต์มาสอีฟเก ในกล่อง ก็เดี๋ยวไล่แจกไล่ขายให้หมดขายทุกท้องตลาด เพราะว่าผมเดี๋ยวผมจะเอาเงินไปซื้อโต๊ะกับเก้าอี้ เอาเงินทำยังไงวะ ได้ยินชัดได้ยินจนชิน ขาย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 มีขายแล้วก็มีแจกด้วยแต่ว่าส่วนมากจะขายมากกว่าขายไม่แพงหรอกถูกกว่าตลาดเดี๋ยวเดี๋ยว search ราคาดูตามกลุ่มเลยเดี๋ยวจะขายถูกกว่าด้วยถ้าใครจะซื้อ ก็ใครจะไปกินกำไรต่อก็แล้วแต่ ก็ลองเข้ามาเลือกดูก่อน ขายไม่แพงหรอก เดี๋ยวเราไป allstar allstar เอาที่มันแบบถูกอันนี้เฮ้ยอันนี้มาอย่างไรวะไม่เกี่ยว โอเค allstar Tower Defense อ่าเรามาดูราคาตามตลาดก่อน เนี่ยตอนนี้อาควาเหลือเจ็ดร้อยแล้ว <laughs> แล้วก็กลับไปสู่จุดต่ำสุด อาเซอร์ก็มีนะเนี่ยมีเยอะมากตัว trade นี่มันแค่จะเป็นคลังตัว trade อันนี้เป็นแค่ดีแรกนะเนี่ย กล่องโกจิต้าก็มีไหนก็ว่ากล่องโกจิต้า อันนี้กล่องโกจิต้าคริสต์มาส gift สาม ซาวงซาโวอะไรพวกนี้ขายหมดแล้วเพราะว่าไม่เอาแล้วไม่เก็บไว้แล้วครับ โลกขายเกือบหมดแล้วเกรหกดาวไม่ถึงร้อยเออจริง เละมันเลอะเทอะเลอะเทอะเลอะเทอะเดี๋ยวไปดูมาเลยเดี๋ยวไปดูมาเลย จะเอาตัวอะไรอ่ะลองบอกได้ลองถามดูก่อนถ้ามีเดี๋ยวเดี๋ยวจะแบ่งขายให้เดี๋ยวจะเอาให้ถูกกับตลาดด้วยที่ท้องตลาดเผื่อพวกเองจะซื้อไปแล้วอยากเอาไปขายก็แล้วแต่ที่ขี้เกียจขี้เกียจเก็บไว้แล้วเพราะว่า เอาตังมาเดี๋ยวจะว่า renovate ห้องให้มันดีขึ้นเพราะว่าอยากจะทำห้องใหม่ทำอะไรใหม่ เพราะว่า เดี๋ยวว่าเดี๋ยวใช้หนี้เขาหมดแล้วเนี่ยทำห้องใหม่ทำอะไรใหม่จะได้ stream มาอยู่เป็นสุขสักที อยากได้ตัวอะไรลองลองถามดูได้เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์มาแป๊บหนึ่งจะได้มานั่งอ่านคอมเมนต์ให้ได้คอมเมนต์ก็ขึ้นจอทำได้แล้วนะเดี๋ยวระบบ donate จะทำให้แถบ donate อะไรพวกนี้แล้วก็ใครที่ donate เยอะๆก็จะมีของให้ใครอยากได้เสื้อวอลเลนน่ะ donate ได้นะ สองร้อยบาทอ่ะเป็นเสื้อโลโก้วอลเลนเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวหารูปมาแปะให้เป็นเสื้อวอลเลน เอหกดาวไม่ถึงร้อย ขนาดนั้นจริงเหรอ ใคร donate ครบสองร้อยบาทเดี๋ยวได้เสื้อวอลเลนที่เป็นสีขาวๆเป็นโลโก้วอลเลนฟรีๆเลย เพียงแค่ donate ให้ครบสองร้อยบาท เป็นเสื้อ เลือกไซส์ได้นะเลือกไซส์ได้บอกเลย donate ครบสองร้อยได้เสื้อถ้า donate ครบห้าร้อยก็ได้เสื้อวอลเลนเป็นเหมือนเสื้อนักแข่งเลยเลือกฮีโร่ในเกมได้อีก อะไรพวกนี้หรือจะเอาเป็นโลโก้ช่องก็ได้อะไรพวกนี้เดี๋ยวทำได้ donate ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำแถบ donate ไปก่อนเดี๋ยวทำ top donate ให้ด้วยเดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ไปเลยเดี๋ยวมา มาแล้วครับ มาแล้ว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  อยากได้ตัวไหนอ่ะต้องถามนี้ก่อนส่วนตัวไหนบอกได้เดี๋ยวจะแจกด้วยแต่ว่าคนแม่งน้อยเกินตอนนี้คนหายหายหัวหายหมด ไม่ใช่รูม วี ไอ พี คนไม่ง่ายหายหัวไปไหนไม่รู้ มันถึงอัพจุดที่แบบอาควาต่ำ แล้วก็ตัว มันเป็นวงการเด็กอ่ะผมมองไงนะ มันเลอะเทอะ จริงเนี่ยครั้งนี้ผมขายหมดเลยก็ได้นะ เอาเป็นว่าใครซื้อสะสมครบ อ่ะเอางี้ละกันใครซื้อสะสมครบห้าร้อยห้าเอาเอาอะไรดีซื้อสะสมครบเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบบาทไหม อ่ะใครซื้อสะสมครบสามร้อยห้าสิบบาทก็เดี๋ยวมีเสื้ออยู่ ถ้า อยากหาตังค์ไรเจอร์ หาดีเลย แค่ทำ ก็ตามสภาพอ่ะ เกมมัน เกมมันบอกไงเดียมันหมดยุคแล้วจะบอกว่ามันเป็นช่วงก็มันก็พูดได้ มิงเมกุมิงก็เหมือนรีโมเดลอีก รีหลายตัวเหมือนกันแล้วซึมิกิก็รี ให้กลายไปเลย ขายให้หมดอ่ะโอเคแชร์ไปตามกลุ่มให้หน่อยแชร์ไปตามกลุ่มให้หน่อย ถ้าแชร์ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขายขายทิ้งๆไป แชร์หน่อยแชร์หน่อย เดี๋ยวใครแจกใครแชร์แล้วเดี๋ยวแจกเดี๋ยวแจกให้เดี๋ยวจะแจก อาจจะแจกกระดาษสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยอ่า ประมาณนั้นหรืออาจจะแจกทั้งหรือขี้รัวสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยหรือโกโจหรืออะไรก็ว่ากันไปแชร์ไปก่อน ใครแชร์แล้วเดี๋ยวแจกให้ ตัวหนึ่ง เอฟ สิบเอ็ด ให้จอมันนี่เลย ที่บอกว่าเน็ตเน็ตกูหมุนอีกแล้วอ่ะ อ๋อเน็ตเป็นที่เน็ตมือถือหรือเปล่า เออใช่เป็นที่เน็ตมือถือครับโทษโทษโทษ ใครแชร์แล้วบอกได้เดี๋ยวให้ให้ตัวหนึ่งเราไปขายเอาไปทำอะไรอันนี้แล้วแต่เรา อยากเอาขายทิ้งให้หมดแหละถ้าใครขายได้ก็เดี๋ยวอาจจะมีคลิปให้เราโลขายหมดนี่เลยเพราะว่าไม่ไม่อยากเก็บ เหนื่อย ตอนนั้นมีเงินไงตอนนี้ไม่มีเงินก็เราก็ต้อง ขายทิ้ง ขายเพิ่มเงินมาทำอย่างอื่นดีกว่า แชร์แล้วบอกเดี๋ยวส่งให้ตัวหนึ่ง ขายอะไรทิ้งเยอะกูไม่อยากขายทิ้งหมดอะ เชื่อซื้อสักตัวสองตัวก็ยังดี เปิดประมูลทิ้งไหมเพราะว่า ก็ไม่อยากขายแล้วว่ะใครมีเครดิตแน่นๆบ้างอะ โลขายทิ้งให้หน่อย เพราะว่าเอานี้ก็เบื่อเบื่อละ เพราะสตาร์มันไม่มีอะไรให้เราทำแล้วมันไม่ได้หวือหวามาได้ก่อนเลย มันก็เป็นอย่างนี้แหละเอาตรงนั้นผมมองว่าเกมแนว Tower Defense อะมันก็เป็นอย่างนี้แหละพอคุณเล่นได้สักพักคุณก็จะเบื่อ ก็เลิกเล่น เออขายเลยว่ากู แจกหรือขายครับก็ทั้งแจกทั้งขายอะครับ ขายก็ขายราคาถูกถูกกว่าถูกกว่าคนอื่นเขาอ่ะ เทรดก็เทรดให้เห็นใน stream ไปเลยครับเพราะ ผมให้ดูในคลังเราก่อนเองก่อนก่อนก็แล้วกันว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเดินช้าๆจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้าง กล่องฟูจิต้าก็มีกล่องซาโบก็มีเลยนะ ผู้ไฟเวอร์ก็มี มันหมดยุคแล้วมานั่งเก็บผมไม่เอาแล้วเก็บเก็บ ใกล้ตอนไหนดีวะ แคปซูลทำทำกินก็มีครับ อยากได้แบบไหนล่ะครับ มีหมด อยากได้แบบไหน หาตัวไหนหาอะไรลองถามดูก่อน เผื่ออาจจะไปเปิดอีกไอดีนึงเพราะว่ามันก็มันไม่ได้อยู่ในไอดีนี้หมดหรอก มีทั้งแจกทั้งขาย ซื้อครบสามร้อยห้าสิบบาทก็ได้เสื้อ Valorant ฟรีครับหนึ่งตัวเลือกไซส์ได้ครับมีตั้งแต่ไซส์ S ยัน X เอ็กซ์ แอล แต่รอของหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นของนี่นะครับมันส่งช้าเออ เพราะผมก็ไม่ได้ส่งด่วนให้นะต้องบอกงี้ก่อน นะครับ ซื้อครบสามร้อยห้าสิบบาทก็ได้เสื้อ Valorant ฟรีนะหรือจะเลือกเป็นเสื้อ โลโก้ช่องก็ได้นะ ก็เลือกเอาครับ อยากได้ตัวไหนก็ลองเสนอราคามาได้ก่อนไม่จำเป็นต้องแบบรอผมบอกราคาอะไรอย่างเงี้ยบอกสนใจตัวนั้นตัวนี้ก็ลองพูดดู ลองถามดูก่อนได้ครับ พูดคุยได้นะไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อก็มานั่งดูเฉยๆได้ครับไม่จำเป็นต้องมาซื้อครับผมไม่ได้อะไรขนาดนั้น คอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์มันก็ขึ้นขึ้นมาจากผมเอา ไปคอมเมนต์แบบ run auto ขึ้นจอด้วยนะครับ อันนี้จะขึ้นไหม ขึ้นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ คอมเมนต์ขึ้นคุณคอมเมนต์แล้วขึ้นจอนะ เดี๋ยวนะเพราะผมจะทำกรอบแบ่งให้นะครับ รอก่อนรอก่อน แค่ยังไม่ว่างเลยสิตอนนี้ มันก็กดกันไปกดกันมา คนนั้นจะเอาราคาไอ้นี่ก็ขายต่อไอ้นั่นก็ไปเอาตังค์ไอ้นี่ก็เอา มันก็วุ่นวายกัน มันก็เลยเละ เกมก็เลยไม่ค่อยน่าเล่นละ ผมดองกันแบบโอ้โหโลแล้วโอ้โหไม่ดูเลย ต่อครับตรงนั้น เอาไหมไหมมีหมดเลย ของโกชิต้าเวลหนึ่ง ใช่ไหมตัวนี้นี่ไงโฟร์กู โกจิตงโกจิต้าผมก็โละขายทิ้งไปหมดแล้วนะครับแล้วก็จะเหลือแค่บางส่วนละที่ผมยังไม่ได้ขาย นะครับ คอมเมนต์คอมเมนต์ขึ้นจอเดี๋ยวทำ donate ขึ้นจอให้ด้วยถ้าใครอยาก donate เออพูดถึงแล้วผมก็ทำระบบ donate ขึ้นจอเลยดีวะเดี๋ยวดู YouTube ไปทำไปเลย <laughs> ได้ปะวะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีคนดูที่อยู่ด้วยนะครับ อ่าอ่ะนั้นเดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรก็มันเหลือกระดาษอยู่กระดาษผมเหลือเยอะอยู่ ผมแจกกระดาษตัวหนึ่งแล้วกันเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขออนุญาตปิดจอแป๊บ ผมทำเว็บสุ่มก่อนครับ เมนชื่อตัวเองมาครับเมนชื่อตัวเองมาเดี๋ยวผมเข้าเว็บสุ่มให้จะได้คอมเมนต์แล้วก็จะได้รู้ครับว่าใครได้ อ่า คูเนเทโร่เกี่ยวครับ เสนอราคามาได้เลยเสนอราคามาก่อนถ้าเราขายเราเสนอราคาถูกใจพี่วิขายให้แต่ถ้าแบบไม่เสนอถ้าเดี๋ยวยังไม่ค่อยถูกใจพี่ก็จะบอกว่าราคาเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ เพราะพี่ก็ไม่ได้ขายนานมากจนลืมราคาไปแล้วเมนชื่อมาได้ครับเดี๋ยวแจกไอ้นี้ให้ คนละตัวก่อน เนาะ โอเนเทโร่เสนอราคาอะไรครับผมไม่ได้ขายเท่าไหร่ไม่ได้ไม่ได้ดูราคาเลยใครจะขายนี่เนเทโร่ นี่ เดี๋ยว ราคาเท่าไหร่ เนเทโร่ผมว่าราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบบาทอะไรนะยี่สิบบาทตัวละยี่สิบบาท ราคาตลาดเขาขาย ก็เอาไปยี่สิบแล้วกันถ้าจะเอาตัวละยี่สิบอ่ะ เมนชื่อมาครับเดี๋ยวใส่ชื่อในวงล้อสุ่มไอ้กระดาษให้คนละตัวเอาไว้ไปทำไว้แถมลูกค้าอะไรกันอะไรก็แล้วแต่เรา เมนชื่อชื่อเล่นตัวเองมาเดี๋ยวทำหรือสุ่มให้ ถ้าใครจะเล่นนะถ้าไม่มีใครเล่นก็เก็บไว้แล้วเดี๋ยวไว้แถมลูกค้า มันมีโมเดลรีอะไรใหม่คือเกมมัน พูดแล้วสำหรับผมมันไม่ค่อยมันว่าไม่ค่อยน่าเล่นแล้วอ่ะ ถ้าผมดองไว้อีกสักสิบปีแล้วเกมมันยังเปิดผมอาจจะเป็นมหาเศรษฐีก็ได้ เออใครจะไปรู้ถูกไหม ได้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  เข้า Excel Excel เราจองไว้เนาะขอชื่อหน่อยครับขอชื่อด้วยเดี๋ยวจะได้ แบบตอนนี้เขาน่าจะไปฮิตฮิตแบบไหนกันนะ ผมก็ไม่ค่อยได้ตามเรื่องแล้ว ชื่อเตยครับ เดี๋ยวยี่สิบบาท อ่าเรียบร้อย อ่าเรียบร้อยครับ ทำ Excel ไว้ให้แล้วยี่สิบบาทเอาไปตัวละยี่สิบบาท แล้วได้กลุ่มตัวเองไหม นะ เอาดี เยเทโร่ตัวละสามร้อยห้าสิบทำไมได้ตรงนี้ เรียบร้อยครับผม งั้นเดี๋ยวไอกระดาษที่แถมให้เตอร์ไปแล้วกันเนาะเพราะเตอร์ก็ซื้อไปเนเทโร่ออกตัว จองไม่ได้ครับจองไม่ได้ ไหนผู้เชื่อมั่นในอาเซอร์กับชิโร่ยังมีอยู่ไหมเนี่ยอาเซอร์กับชิโร่รหัสนี้ก็มี ผู้เชื่อมั่น เห็นแม่งสี่ห้าแผ่นแล้วมันยังไม่มาสักทีเลย ยังเชื่อมั่นว่าเออเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา เออเดี๋ยวมันก็มาจริงขอให้มันมาแล้วกัน อินโกขาวมันก็มี ถ้าแบบ allstar เปิดอยู่นะอีกสักสิบปีผมอาจจะเป็นสุลต่านอะไรเงี้ย จะจับเงินแสนเงินล้านอะไรเงี้ย สิบปีเลยนะสิบปีอ่ะ สิบปีกูจะตายก่อนหรือเปล่าเลยดิ สิบปีจะตายก่อนไหมนี่อีกเรื่องนึงนะบอกก่อน เนี่ยคือประเด็นสำคัญจะตายก่อนนะ คือ allstar มันไม่มีคอนเทนต์ไม่มีอะไรให้ทำแล้ว ถ้าเต็มที่ก็รีวิวตัวใหม่ๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไร ตู้นี้ตู้ไอตู้ไอก็โอบิโต คาคาชิก็หมด meta ไปแล้ว มันหลายอย่างอะทุกอย่างมันเปลี่ยนไป บอกของเธอ ทุกอย่าง ทุกอย่างเปลี่ยน โลกทุกเออผมบอกตรงว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนอะ เกมมันก็ต้องมีวันหนึ่งมันก็ต้องจากเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนน้องปกติ อยู่ใกล้ด้วย ให้รีวิวโดยไม่ต้อง มีใครมารบกวน โอเคครับเดี๋ยวก็ประมาณนี้แล้วกันผมมาแป๊บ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  แวบอะไรแล้วแวบแป๊บนึงเออ ก็เดี๋ยวผมไปแล้วครับสวัสดีครับไว้เจอกันก็เนโรก็ยี่สิบบาทตัวไหนสนใจทักถามไปได้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย จุกรู